สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Quetzal นะครับผมไปกันต่อเลยครับผมเฮ้ยครัวซองว่ะครัวซองว่ะ มันบดปะหรือว่าโกโก้ <laughs> ไปกันเลยนะ <laughs> ชื่อเกมมันอ่านยากอะเนอะ <laughs> ไปครับผม เทราสตัสครับผมนัทเซลครับ ท่าไบนะครับผมของฮาร์รี่มารอนนะแทนโกรแล้วกันนะ ไป อาจืบ ก่อนนะ ท่าดิก อาจึกเรียบร้อย ดีเทค ไม่เอาฮะ ดิกครับ ยังอีกเหรอ อ้าวมีแต่ควิกแอทแทกนะครับผม ไปครับ ตอนนี้ต้องดิกแล้วล่ะครับ ดิกครับ ผมว่าสายฟ้ามาสู้ยิมดิน ไป เทราสตัสสายฟ้าครับผมแต่ใช้ท่าดินฮะ เอาชิปหายแล้วครับผม นัสเซลครับผมเพราะว่ามันใช้ เทราสตัสธาตุผีมานะ <laughs> เมกาเดย์ครับผมแทนแท็กเกิลครับ อูเตล่าครับผมเสร็จเราแล้วครับดัสเซลครับเรียบร้อย มันแพ้สายฟ้านะครับผม เวลอัพรัวๆเลย ดินพิษ ชิบหายแล้วทุกคน ไดนาแม็กซะด้วย เมกานะครับผม ใช้ท่าอะไรเนี่ย ชนะได้ปะเนี่ย เมกาชิน ทว่าล็อกสแมัชครับ ล็อกสแมัช แม็กล็อกฟอร์ ล่วงปะล่วงเลย โอเค ติดพิษว่ะ ลิซิต แม็กโอ้อ้าว เอานะ ไม่ได้เลย มันกันพืชเหรอ มันกันพืชเฉยเลยนะ เอาชื่อผ่ายแล้วทุกคน หมดพลังแล้วนะผมนะ ไบเอาชนะเฉย รีบรอมันกัดแรงยังวะ แทนท่าโกแล้วครับผม มันกัดแรงยังวะเปี้ยงเดียวล่วงเลย กำลังเป็นพาโม่นะครับผม เรียนท่าอาร์มทัชนะฮะ แทนท่า Thunder Shock แล้วกันครับ โอเค SOS โอเคไปนู่นละ ขอฮิวก่อนนะ โอเค ตึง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  ตึงตึงตึง ตื้อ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  นาโซ8 8 8 8 8 8 8 8 9 9 9 10 10 10 10 11 11 ตื้อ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  โอเค ไปครับ นัสโซ ไปน้ำแม็กเลย มาฮะ ตื้อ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  อย่าแก้พิษ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  อยู่ไหนวะ ไอเทพมันเยอะเกิน พิษเบอร์รี่ อ้าวฮิวแล้ว โอ้สบายละ เอาดูก่อนนะดินเนี่ยไม่ใช่หิน อาร์มทัด อาร์มทัด เฮดบัต อาร์มทัด ร่างสองของพาโมนะครับผมก็เป็นธาตุ ต่อสู้สายฟ้านะครับผม อาชืบ ถอย มา นาโซ น้องไก่กาล่างฮะ ไก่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 นั้นมีสองขาสองตีนเดินมาทำหัวผงกผงก ไม่มีอะไรครับทางนี้ ไปแล้ว เมื่อกี้เห็นฮิโตคาเงะแวบๆ ฮิโตคาเงะ นั่นนะ เขาเป็นเจ้าแห่งโฮโนฮะนะครับผม แล้วจับได้ปะเนี่ย แล้วบอลอยู่ไหนครับเนี่ย โอเค ว่าแล้วเหมือนไม่ได้นะ โอเค หมูจุ่มเช็ดท่า ลิซีด โอเค หลับด้วยนะฮะ โปเกบอล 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 เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใบอีกแล้วเหรอ ถ้าใบแรงดีนะเนี่ย ตอนเรียนฮะ no เมื่อกี้มี EV ด้วยเห็นไหม แต่เราไม่ใช้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เก็บ ในส่วนของ <coughs> โปเกมอนในตำนานนะ โอเค ส่งจดหมายนะครับผม เฮ้ย เขาไม่ให้ใช้โปเกแนปแล้วเหรอ โอเค ดีเหมือนกันนะ เอาท่าตัดต้นไม้ก่อน แต่ไม่น่าจะได้ใช้นะเนี่ย เราได้เลเซอร์คอ อ๋อ สามารถใช้ HM ได้โดย ที่ไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม <coughs> โอเค นาเซลช็อตมันนะ เราช็อตได้ครับ ดิกครับ ช็อตครับ ช็อตครับ แม่ เรียบร้อยครับ บูเทิลสวิงแทนผ้าโฟกัสเอนิจอยหัวขี้ดราก้อนบีดแทนในส่วนของแท็กเกิล ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะนี่มันลิลิป้าป่ะ ชัดเลยลิลิป้าฮะ อ้าว ผูกไม่ได้ <laughs> ไหนดูสิใช้ได้ไหมใช้ได้เลยไม่ต้องเรียนฮะ เยี่ยมไปเลย ด้วงเฮราคอสอยู่ไหน ช็อต โอ้เจอ โอ้ไปเจอปังจิบาชิงกี้ เฮราคอส ลิซิต ไม่จับไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ครับ เฮดบัตนะ ได้อยู่ แล้วก็ save ตรงนี้ save ตรงนี้ โหลด save ไปเลย เดี๋ยวมันก็ได้ เลือดขนาดเหลือหนึ่งเนี่ยมันไม่น่าจะ ถึงขนาดนั้น พี่เฮลคอส พี่ไม่น่าดื้อขนาดนี้นะ ไหนดิ มันสั่นแค่ครั้งเดียว หรือว่าเวลาโหลดมันจะเหมือนเดิมปะ สั่นหนึ่งที่เหมือนเดิมเลย ล่วงแล้วเนี่ย ก็ช่างมันนะจับยากขนาดนั้น มิราเคิลซีด ไฟติ้งนิมแซดอันต้าเนคอสมาแซด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราใส่แซดสายฟ้าดีกว่า มันจะใช้ร่วมกันได้ไหม เฮ้ยเราเขาจับยากเกินไปนะ อันนี้มีแต่ไคลอส ไม่จับวะทีมเต็มละ โจไม่จับมาละเฮราคอสเนี่ย บอลไม่ได้ซื้อด้วยสิ ไปครับ ไปส่งจดหมายนะครับผม พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ อาจารย์หน้าซองถึงพี่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบางอ้อนส่งถึงพี่ชาย เฮ้ย เอายิงเลย ไปไดนาแม็ก เอาแล้วผม Z Power ครับ กีก้าโวลต์ฮาวอก อะคือว่า นี่โดน นาโซ มันใช้ได้แค่อย่างเดียวแฮะ ถ้าใช้ Z ก็ Z นะครับ โอเค มาลองวันนี้จะใช้แซดยิมนี้ อามทัด ทัดน้ำเหรอ เสร็จแล้วล่ะ ช็อตมันเลย ช็อตมัน ช็อตมัน เรียบร้อยนะฮะ แอเรียวเอ็ด นางแอนหวนกลับ จัดไป แซดพาวเวอร์ กีก้าโวนฮาวอก หัว ไม่ล่วงฮะ โบนรัดครับผม ล่วงฮะ รออะไรอยู่ ไดนาแม็ก แม็กแฟร์ พินมิสไซ แทน5โลเอา ฟามิงโก้ ไดนาแม็กครับ แม็กการ์ดครับผม แม็กแอร์สตรีม แอร์เรลเอ็ด ล่วงฮะ มา เมกาชิน วิงแอทแทคครับ บูทัลสวิง ยังอีกเหรอ โอ้โห ขาดหนึ่งฮะ วิงแอทแทค พินมิสไซ ได้เรียน5 พอยซันพาวเดอร์ เอาครับ ไฟแฟงครับผม ฮิโตคาเงะกายร่างครับ โอเค ไฟติ้งเจมครับ ไปละ เบอร์ ไปลองใช้แซดไง เป็นไง ส่งจดหมายก่อนแล้วกันครับ กีก้าโวนฮาวอก <laughs> ยิงหมายตาย เฮ้ย แถวนี้มีม่อนด้วยเหรอ โอ้โห โปเกแนป สวัสดีครับ มาร์เก็ตครับ ยามิรามิมา โอ้ ถ้าไม่มืดแฮะ เดี๋ยวนะ ผิดทางป่ะ กีก้าโวนฮาวอก ชึบชึบ กีก้าโวลต์ฮาวอก ชึบชึบ ชึบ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  ชึบ มันอยู่ตัวเดียวก็ยังไปชนมันอีกเนาะ มา <coughs> เมทัลโค้ดผม มีอะไรให้จับมั่ง อ๋อใช้ได้อยู่ แต่ไม่จับละ <laughs> ไปหามอนเวลสูงๆด้วย ตึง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  โอเค ส่งจดหมาย กลับส่งจดหมายครับ ชึบไปเลย speed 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 หน่อย ก็มีจักรยานที่ปั่นไปแล้วจริง ตื้อตื้อตื้อ ส่งจดหมายครับ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอ้โหเพราะว่าเราได้มี EP แชร์อยู่แล้วด้วย โอ้โหกลับมาเพื่อ ชีวิต วิ่งสิครับทุกคน วิ่งสิครับรออะไรอยู่วิ่งกลับครับ อย่างน้อย quest ก็ผ่านแล้ววะ <laughs> ผ่านแบบไม่ได้อะไรเลย เรื่องนี้ไม่มาส่งก็ดีโถเอ้ย ปืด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  ลุงไปจอดไปต่อเลยได้ไหมลุง เอาละครับ เซ็นเตอร์พอร์ตซิตี้นะครับผม มีอะไรขายบ้างครับ อู้ rare candy เว้ย แพงนะ IV Max ว่ะทุกคน ของดี อาบีแคบ ของดีทั้งนั้นเลย แต่ตังซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ หรือว่าแบบก่อนนะ มันถูกตั้งค่าไว้ป่าวะ option มันถูกตั้งค่าไว้ว่าทำไมตังมัน สู้คนไม่ได้อะไรเลย ไม่ตังเลยอ่ะ button ไคบาร์ ไอ กิมมิก อิม เดี๋ยวนะ button ล่ะ บอลเฮ้ย ไคบาร์โอ้ไม่ใช่นะ หรือว่าเป็นอยู่ที่ในส่วนของ option พัด นี่เป็นที่ การตั้งค่าแบบเราไม่ได้เปิดให้ตังเนี้ยเหรอ โอ้ช่างมันเถอะแต่ได้ตังน้อยมากเลยนะทุกคน น้อยเกินกว่าที่มันจะเป็นอยู่อ่ะ ที่มันเป็นอยู่มันแบบไม่ได้ตังน้อยขนาดนี้ มันหารตังอยู่เปล่าวะ รู้สึกหารตังอยู่อะมันไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะตัง เล่นมาตั้งนาน เล่นมาต้องแบบ <laughs> 12มีตังนิดเดียว เอา trainer card ไปอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีด้วย มี 5,000 ได้ไงวะ น่าจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะ กี่ก้าโวนฮาวอก กี่ก้าโวนฮาวอก เองโดนท่าแซดรัวๆมาโซ่ ช็อตไป เราเน้นช็อตนะ โอเคผมครับ ไปฮะ ผมว่ารู้สึกชัดแล้วนะครับ ว่า option มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ กด R เพื่อ next ตั้งค่าไม่ได้ ไปต่อ EXP Share EXP Multiple เปิดแล้วดีกว่า <laughs> ทำไมได้ตังค์น้อยยังเลยอ่ะ โอ้ โอ้ อะไรวะ ดิก ดิก สปาร์คนะครับผม ท่าใหม่ครับท่าใหม่แรงขึ้นแบบเกิน2เท่า จากท่านัสโซ มา อี9โวลต์เฮาออก ดีเทค ช็อตมัน สะท้อนเล็กน้อย ไฟสปิน ติด <laughs> เดินไม่ได้ หน้าทางอื่นดิ สปาร์คครับ สปาร์คครับ คอมบาเคน สปาร์คครับ สปาร์คครับ ไบครับ ไบครับ อาร์มทับ ตัวสุดท้ายครับผม ไหนดาแม็กว่ะ แซปพาวเวอร์ครับผม กีก้าโวนฮาวอก นั่นแหละ ดาวซิ่งแมชชีน เดี๋ยวเราจะใส่ ในส่วนของเทราออฟนะครับผม นี่เลยนะเทรา ออฟให้กับฮิโตคาเงะ ธาตุไฟ โอเค อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ธาตุพืช โอเค ลุย <laughs> เฮ้ยมีสายล่อฟ้า ทำให้เวลาแบบ เราใช้ skill ประเภทสายฟ้าเข้าเนี่ย มันจะไม่เข้านะ ดีไม่ดีเพิ่มเลือดให้มันด้วย เพิ่มพลังให้มันด้วย กี่ก้าวโวลต์ฮาว้อค ยิงแซดมุฟกันละลัว อิเล็กเซอร์ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
คลิปคือเลือดเนื้อและลมหายใจ ถึงรู้ว่าจบแต่ก็ยังฝืน เพราะถ้ายังทน เขาจะเหลืออะไรยืน 20 ปีที่แลกมาทั้งชีวิต เพื่อความฝันที่โลกไม่คิดจะเห็นคุณค่าอีกสักนิดยอดซับยังอยู่แต่คนดูหายเหมือนอดีตที่สวยงามกำลังไม่ไป